วันนี้กูจะมาแนะนำละครเรื่องผาแดงนางไอ่ทางช่องOne31 เปิดตำนานหนองหานล่มอันลือลั่น เรื่องราวยิ่งใหญ่ของภาคอีสาน จากวรรณกรรมพื้นบ้านที่ถูกเล่าขานกันมานาน กับเรื่องราวการแย่งชิงหัวใจรักของหญิงงามนามนางไอ่ จนก่อเกิดเป็นสงครามระหว่างสองชายผู้ยิ่งใหญ่ ระหว่างท้าวผาแดงแดนมนุษย์ และท้าวพังคีแดนพญานาคทำให้ชาวบ้านนับแสนต้องถูกฝังอยู่ใต้หนองน้ำ ละครแนวพีเรียดแฟนตาซีดราม่าที่ได้นางเอกสาวเดียร์น่า ฟลีโป ประกบคู่กับพระเอกตัวท็อป ตูมตามยุทธนาและก้องวิทยา ผาแดงนางไอ่เป็นเรื่องราวตำนานความรักของเจ้าหญิงไอ่คำลูกสาวเจ้าเมืองเอกชทีตา ที่มีรูปงามเป็นที่ต้องตาต้องใจของชายหนุ่มทั้งในเมืองและต่างเมือง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผาแดง เจ้าชายหนุ่มแห่งเมืองผาโผง รวมถึงพังคีพญานาคผู้ครองเมืองบาดาล